เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาพบกับผม ที เค Slot เช่นเคย สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม ชื่อเกมมันชื่อว่าอะไรวะ อ๋อไอ Rise of Samurai มั้ง มั้งนะ น่าจะใช่ วันนี้ผมพกทุนมาที่สามร้อยนะ เริ่ม bet เท่าไหร่ดี bet เริ่มต้นผมจะ bet สี่บาท bet สี่บาทไปก่อน คือเกมนี้มันมันจ่ายค่อนข้างเฮ้ยโอ้โหไม่เต็มแถวไม่เต็มห้าแถวนะ ไอ เนี่ยสองสองแถวมันก็จ่ายนะถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปภาพ เสียอย่างเดียวมันจ่ายถูก แต่เกมนี้ก็โอกาสบิ๊กวินก็มีให้เห็นเรื่อยๆนะ อุ้ยระเบ้า อืม เกมนี้สแต็กมันจะมา เฮ้ยตัวแพงเฮ้ยสี่แถวโอ้โห สามแถว คือตัวสีแดงนี่มันเป็นสัญลักษณ์รูปภาพที่แพงที่สุดแล้วนะห้า โอ้โหตรงไหมวะตรงรายจ่ายอยู่นะ ได้อยู่แหละสี่สิบบาท สิบเท่า จ่ายดีนะ ถือว่าจ่ายดีอยู่นะท่านผู้ชม อุ้ย โอ้โหไม่เต็ม เอาเป็นว่าผมเพิ่ม bet ดีกว่าผมลืมไปนะว่าเกมนี้มัน bet เกินตัวได้ คือว่าหมุนธรรมดามันก็ค่อนข้างจ่าย จ่ายมาบ้างจ่ายดีเลยแหละ แต่มันจ่ายไม่แพงไง แล้วฟรีเกมก็คือมัน รูปแบบ ก็ไม่ได้มีอะไร เพิ่มมั้งน่าจะมีเพิ่มแค่ตัวคูณนะ มันจะมีให้เลือก เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าถ้ามันเข้าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ ฟังทีเดียวเลย โอ้ยจ่ายแค่สามแถวอ่ะ ถือว่าจ่ายดีอยู่นะ แต่ยังเห็นฟรีเกมปกติฟรีเกมเฮ้ยเข้าปะโอ้โหไม่เข้า ฟรีเกมเกมนี้มันเข้าง่ายนะ ปกติ แสดงว่านี่คงไม่ปกติอะ แล้วมันก็จะมีอีกไอเวอร์ชันหนึ่งมั้งที่เป็นผู้หญิง นั้นก็คล้ายๆกันนะรูปแบบ หายไปแล้วท่านผู้ชมร้อยหนึ่ง หืม ฮึบเฮ้ยห้าโอ้โหไม่เต็ม ห้าสิบเจ็ดบาท เนี่ยสองแถวมันยังจ่าย แต่ทำไมฟรีเกมมันไม่เข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้แพงอยู่นะแพงโอ้โหไม่ ไม่ค่อยมาว่ะ วาย ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือมันจ่ายด้วยวายแพงสุดมั้งมั้งนะ คงใช่แหละเออ จ่ายด้วยวายแพงสุด ต่อมาก็ไอตัวสีแดงๆเนี่ย ปึ๊บอืม ไม่เข้า นี่เราหมุนมานานแล้วนะยังไม่เข้าฟรีเกมเลย หายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไอแดงไอแดงเป็นนักสู้โอ้โหไม่มา แถวสี่แถวห้าไม่สามัคคีกันเลย จ่ายสองแถว จ่ายสองแถวสองเท่าเมื่อกี้เป็นสองแถวจ่ายสองเท่า อีเกมไม่เข้าว่ะ เฮ้ยปกติมันไม่ได้เข้ายากขนาดนี้นะ อันนี้หมุนมาเป็นร้อยแล้ว แล้วฟรีเกมคือส่วนมากมันก็ จ่ายอยู่ยี่สิบ ยี่สิบสามสิบเท่าประมาณนี้นะ ถ้าฟุกๆหน่อยก็อาจจะเป็นร้อย แต่ก็ยังไม่เคยได้นะ เข้าเถอะเข้าเถอะเข้าเถอะ อืมไม่เข้า ผมเพิ่มเบ็ดเลย เบ็ดสิบบาท นี่ เอ้ยใจมาได้ โอ้ สองแถว ดูดิ ร้อยเดียวเฮ้ย โอ้โหแถวสี่ แถวสี่มันไม่ค่อยมาเลยนะ ตลอดเลยกับแถวสี่ เหลือร้อยเดียว สู้เขา อีกไม่นานโอ้โหขาดแถวสองเมื่อกี้เต็มแถวเลยนะ นี่โอ้โห free game ไม่ได้ลุ้น ไม่ได้เห็น free game เลยว่ะ นี่ จะบอกนะว่าจบแบบแห้งๆเฮ้ยเฮ้ยสวยแถวโอ้โหไม่เต็ม เท่าไหร่วะ ร้อยสามสิบหกได้อยู่ อันนี้โอ้ตัวแดง ตัวส่งคงไม่รอดนะหมุนเองดีกว่า เทอร์โบมือ แล้วหน่วงด้วยทีนี้ โอเคถ้าหน่วงแบบนี้คงจะหายยาวๆเลย วันนี้เจ๊งเจ๊งโคตรบ่อยเลยนะ เจ๊งจะเจ๊งทั้งวันมั้ง ยังไม่เออเล่นวันนี้ยังไม่เคยได้สักเกมเลย ไม่บ่นไปนะท่านผู้ชม ก็ตามที่เห็นนะยังไม่เข้าฟรีเกมเลยตอนนี้หมุนเป็นสองร้อยหมุนแล้ว อืม เรียบร้อยครับ โอเคก็จบแบบนี้นะ จบแบบนี้แหละ ไม่รู้จะลุ้นอะไรนะ เรียบร้อยท่านผู้ชม จบแบบนี้นะ เอาละวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ที เค Slot ด้วยนะครับสวัสดีครับ